ช้างออกนอกป่าไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ แต่วันนี้กองทัพอากาศบินเข้าช่วยทันที เพื่อปกป้องพี่น้องประชาชน ว่ากันแบบสุดมัน เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หมู่บ้านโนนสมพร ตำบลพระเพลิง อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบิน สาม ภายใต้การกำกับดูแลของนาวาอากาศเอกทรงศักดิ์ธรรมสาร ผู้บังคับการกองบิน สาม ได้สั่งการด่วน มอบหมายให้ฝูงบิน สามศูนย์สอง ลงพื้นที่สนับสนุนภารกิจสำคัญระดับชาตินี้ ภารกิจคือ ผลักดันช้างคืนสู่ป่า เพื่อหยุดยั้งความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับชีวิต ทรัพย์สิน และพื้นที่การเกษตรของประชาชน อากาศยานไร้คนขับ Dominator XP เจ้านี่บินขึ้นทันที ใช้ศักยภาพเต็มร้อยในการสำรวจเส้นทางการเคลื่อนที่ของช้าง ตรวจสอบสภาพพื้นที่ป่าแบบใกล้ชิด เพิ่มความแม่นยำในการประเมินสถานการณ์ และลดความเสี่ยงให้เจ้าหน้าที่ภาคสนามอย่างมีนัยสำคัญ ทั้งหมดนี้เป็นการทำงานร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสระแก้ว เป็นภาพของทีมเวิร์กระดับจากใจถึงใจที่มุ่งช่วยประชาชนโดยแท้จริง นี่คือแนวคิดเคียงข้างประชาชนของกองทัพอากาศ พร้อมยืนหยัดเคียงข้างทุกพื้นที่ ทุกเหตุการณ์ และทุกภารกิจที่ช่วยสร้างความมั่นคงปลอดภัยแก่ประชาชนทั่วประเทศ นี่คือข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน พบกันใหม่ใน ยี่สิบแปด HB News สวัสดีครับ